แล้วบ่าวสุกนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งว่ามารู้จักกับสาวแหวง
เออ ตัวนั้นอยู่ในเมียเก่าตัวนั้นเห็นเพิ่นออกหน้าคู่มือคู่มือ
เออ เจ้าก็ตาดีเนาะ
โดยตอนนี้แหละ
เออ ผู้งามๆอยู่ไสนี่ก็เห็นเบิด เออ
โดย
แต่ว่าได้เคยมาอยู่ก็มาเลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าว่าซั่นซะ เออ
จัก
แต่ก่อนเออ
จักมาเลี้ยงไม่เท่าจักจะไม่เท่าเลี้ยงเลย
อ้าวสบายดีเนาะทุกคน
โดย
มื้อนี้บ่าวสุกสิพามาหาสาวโสดเนาะ
พามาอันนั้นคนรู้จักกันเพิ่นเคยรู้จักกัน
เออ เพิ่นเคยรู้จักกัน เพิ่นว่าเพิ่นยังโสดเพิ่นว่า
โดย เออ
เพิ่นก็เลยข้อยก็เลยว่าพาเพิ่นไปหา
โดย
อืม
ชาวคอนไซ
สาวคนซ้ายเนาะ
โดย
เพิ่นยังโสดบ่
โดยชอบ
เออ เอาไปเพิ่นเพิ่นอยู่ไสล่ะ
เออบ่ได้อยู่เที่ยงพุ่นน่ะ
เออ ไปพาไปแหน่
โดยงามไหมน่ะ
งามบ่
โดย
เจ้ามักไปเบิดเลยเจ้าค่ะ
มักไหมเหรอเห็นภาพแล้วก็มักอ่ะ
แม่นบ่
ฮะนี่เที่ยงเพิ่น
เออ นี่เนาะเที่ยงเพิ่นเนาะ
สุจะเมามาผู้สาว
ฮะ
สุจะเมามาผู้สาว
อือ สูวิเมาไปหาผู้สาว เอาไป
โดย
สาวเพิ่นเฮ็ดหยัง
นี่นี่กับไทยไหมน่ะ
เออ นี่สาวเพิ่น เออ เอาสบายดี
สบายดี
เออ ผู้สาว
โดย
เป็นตาฮักตาแพงเนาะ
โดยมีคนงามตามภาษา
เออ ชื่อจั่งใดล่ะ
ชื่อแหวง
เออ สาวแหวงเนาะ
สแวง โดย
อืม ตอนนี้
เขารู้จักอ่ะ
ตอนนี้อายุจักปีล่ะ
ซาวสาม
เออ ยี่สิบสามปีแล้วเนาะ
โดยสามปีบ่ทันทันเอาผัวเฮามีเมียสามคนเฮา
เออ ยี่สิบสามปีบ่ทันละบ่ทันละเคยสร้างครอบครัวแต่ว่า
ยัง ยังโสด
เออ สแวงอายุยี่สิบสามปีเนาะ
โดย
บ่ทันละสร้างครอบครัว ยังโสดอยู่ อืม นี่ก็เถียงเจ้าตอนนี้
แม่นเถียงข้อย
เออ อยู่กับไผล่ะ
อยู่ผู้เดียว
เออ อยู่ผู้เดียว
โดย
พ่อแม่เด้ซะ
พ่อแม่อยู่บ้าน
เออ พ่อแม่อยู่บ้าน
คนดุ
เพิ่นดูเนาะ
โดย
ออกมาเฮ็ดหยังน่ะอยู่น่ะไร่อยู่นา
เออ
ลกหญ้ามัน
เออ ลกหญ้ามัน เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
โดย
แม่น
หั้นแหละบ่สร้างครอบครัวเลยเฮ็ดผู้เดียว <laughs> บ่คือบ่าวสุกไหนเลามีเมียหลายคนแล้วสำบายเดะ
โดย
<laughs> เออ
ทับคนเฮาบ่ได้หยังเฮา
อืม <laughs> นี่เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ได้เฮ็ดผู้เดียวเนาะ
โดย
อืม ก็เคยคิดอยากสร้างครอบครัวอยู่บ่
คิดอยู่
คิดอยู่เนาะ
แม่น
เออ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีคนลมมีอิหยังอยู่แต่ว่า
มีอยู่ พอมีอยู่
เออ พอมีอยู่แต่บ่ทันละแต่บ่ทันละฮอดขั้นว่าสิสร้างครอบครัวเนาะ ลมกันไปก่อนว่าซั้นซะ
แม่น
อืม เพิ่นก็จบงามเนาะเป็นตารักเป็นตาแพง
อืม โดย
แต่เพิ่นก็บ่ทันได้สร้างครอบครัวเนาะ
อืม
เออ ถ้าว่ามีคนมาลมอิหยังนี่ก็สามารถลมได้บ่
ได้
เออ ได้เนาะบ่ติ เออ แล้วก็ถ้าว่ามักคนอายุน้อยหรืออายุหลายกว่า
มันก็ล่อเพิ่นเอาแล้วนะ
ถ้าว่ามีผู้ชายเข้ามาลมนี่ก็มีสเปกตายตัวอยู่บ่
แนวใดก็ได้
แนวใดก็ได้เนาะ เออ แนวใดก็ได้ แล้วก็เรื่องอายุนี่เดะ แนวใดก็ได้อีกบ่
แม่น แนวใดก็ได้
เออ แนวใดก็ได้บ่ติเนาะ ขอแต่ว่าเว้าถูกกันว่าซั้นซะ
โดย อืม
อยู่นำกันแล้วก็มีความสุข อืม แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังโสดเด้อทุกคนเด้อ
โดยบ่โสด
เออ ก็ยังโสด ถ้าว่าสนใจก็สามารถติดต่อหาเพิ่นได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เล่นฟอกเล่นเฟซอยู่แต่ว่า
เล่น
เออ แล้วก็สิฝากเพจเพิ่นไว้เนาะ
โดย
เผื่อว่ามีคนสนใจ อืม เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกคนเดียวเดะ เสียหญ้ามันอยู่เออ
เออ โดยหาคนมาซอยแหล้ว
อืม หาคนมาช่วย อืม
อืม
เออ เอ้า บัดนี้ในครอบครัวน้องแบบว่ามีเอื้อยอ้ายจักคนเดะ
สี่คน
สี่คน เจ้าเป็นลูกคนที่เท่าใด
ลูกหล้า
โอ
เอ้ย้ลูกสาวหล่า
ลูกหล้าส่ำเนาะ
โดย
ม่วนโฮมแหล้วลูกสาวหล้านี่
เออ ผู้ใดได้โอ้โชคดีนางเอ้ย
บ่
โดย
เออ โชคดีเนาะ
มาถึงบักใหญ่ขายแล้วแหละ
อืมอืม <laughs> เพิ่นบ่ทันละมีฟอกมีแฟนเนาะ แต่ว่าผู้ใดสนใจก็ติดต่อหาเพิ่นได้
โดย โดย โดยเพิ่นก็เปิดใจตลอดเลยเพิ่น
เออเพิ่นเปิดใจตลอด
โดย
อืมอืม และน้องก็ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่บ่หรือแนวใด
เรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้ว เรียนจบ ม.เจ็ดแม่นบ่
แม่น จบแต่โดนแหละ
จบแต่โดนแล้วเนาะ
เออสองสามปีพู้นแหละนาง
เออแต่ว่าแต่ว่าบ่ได้ไปเรียนต่อทางใดเนาะ
แม่น
เออ แต่เดี๋ยวนี้น้องก็ได้เฮ็ดเวียกหยังเดะ
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่บ้านล้าล้า
อยู่บ้านดารา เออ
บาย
เออ บ่เคยไปประเทศไทยบ่
เคยไปอยู่
เออ เคยไปอยู่ไปเฮ็ดงานบ่
เออ
แม่น
อืม
แล้วก็กลับมา
ไปเฮ็ดงานแล้วก็กลับมาเนาะ
โดย
เออ
อืม
และอยู่ในเรือนนี่ก็มีแต่น้องอยู่กับพ่อแม่บ่
แม่น
เออ มีแต่อยู่กันสามคนน่ะเนาะ อ้ายเอื้อยเพิ่นก็ไปสร้างครอบครัวเนาะ
โดย
อืม ยังแต่เพิ่นอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ ถ้าว่า
โดย
ถ้าว่าได้เขยมาอยู่ก็มาเลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าว่าซั้นซะ เออ
จัก
แต่ก็เออ
จักมาเลี้ยงไม่เท่าจักจะไม่เท่าเลี้ยงเลย
<laughs> ว้ายแม่เฒ่าก็มาเลี้ยงแม่เฒ่าแหล้วเนาะอืม
โดย นาก็บักกลัวโอ้ขายสบายแล้วนางเอ้ย
เออเออเพิ่นก็เฮ็ดเผือกเฮ็ดมันเดะ
อืม อืม
อืม แล้วก็เสียหญ้าผู้เดียว ออกมาไร่มานาผู้เดียวเนาะ
โดย
อืม บ่มีไผออกเป็นหมู่ อ้าวลูกสาวหล้านี่คือสิคะดองแพงเนาะ อืม
เอาบ่หลายดอก สี่ห้าสิบ
เออ เอาสี่ห้าสิบ
โดย
มีแต่เงินบ่บ่มีบ่คำงัวอิหยังเดะ
คำจักบาทสองบาทก็ว่าไปหั้นแหละ
เออ
เพิ่นก็
เออเออ เพิ่นก็บ่ทันละตายโตเนาะ
โดยบางเทื่อบางเทื่อเพิ่น
เออเราก็ต้องเว้านำผู้หญอกผู้ใหญ่อีกอืมก็เพิ่นก็
โดยเทื่อมักเอาซื่อๆแหละแต่เพิ่นมัก
เออ <laughs> เอาซื่อซื่อเออ
<laughs>
ถ้าว่าเพิ่นได้ตบได้แต่งแล้วเพิ่นอยากได้ไปอยู่นำเพิ่นนี่สิไปบ่หรือแนวใด
บ่ได้ไป อยู่นำพ่อนำแม่
เออ บ่ไปเนาะ ก็อยู่นำพ่อนำแม่ เพราะว่าในเรือนก็ยังแต่เพิ่นผู้เดียวเนาะ
โดย
ก็ต้องเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ เออเนาะ ถ้าว่าผู้ใดสนใจก็ทักมาลมนำเพิ่นได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เปิดใจตลอด อืม
บ่แรงแล้วมันสิทัก
หะ
ทักก็แล้วมาแหละ
เจ้าหะ
<laughs> โดย
เลาสิลมนำเจ้าอยู่บ่ล่ะอืมเจ้าแฮ่งหลายเมีย
ล้มแล้วจักกัน
บ่ลมนำดอกเนาะ
ล้มลิ้น
อืม <laughs>
<laughs>
เออ เพิ่นก็เป็นตารักตาแพงได้ เพิ่นก็บ่ทันได้มีผู้บอกผู้บ่าว
โดย
อืม คนงามก็ยังบ่มีไผลมเนาะ เออ บ่คือบ่าวสุกดอก เลาเสน่ห์หลาย <laughs>
<laughs> โดยจูจะเมาแล้วตับมัก
เออ ผู้อย่าเมาให้ผู้สาวมักเนาะ
โอ้ย
อืม
หายากเลยคนนั่นนี่ขับปาก
บ่
โดย <laughs>
ไก่ก็ฮ้องพ่อไก่
เออ ไก่คือสิหลายเนาะ อืม แต่ละมื้อก็ออกมาแต่นานี่บ่
แม่น ออกมาแต่นาเลี้ยงวัว
เออ ออกมาแต่นาเลี้ยงงัว บ่ได้ไปเล่นไปเที่ยวทางใดบ่
บ่
อืม บ่ได้ไปทางใดเนาะ เพิ่นออกมาแต่ไร่แต่นาเลี้ยงงัว เออ แล้วบ่าวสุกนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งว่ามารู้จักกับสาวแหวงนี่
เออตัวนั้นอยู่ในเมียเก่าตัวนั้นเห็นเพิ่นออกหน้าคู่มือคู่มือ
เออ เจ้าก็ตาดีเนาะ
โดยตอนนี้แหละ
เออ ผู้งามงามอยู่ไสนี่ก็เห็นเบิด
โดย
เออ เจ้านี่ขนาด
เห็นแล้ว
เออ
อย่างใกล้เห็นคู่มือคู่มือก็ได้มาเลย
เออเออ แนมเลยอยู่เนาะ
โดย
อืม
ห้างบ่น่ะ
งามแหละ
<laughs> โดย
อืม
เอาพามามีแต่ผู้งามๆเฮาบ่ได้มักคนขี้ร้าย
เออ
<laughs>
<laughs> มีแต่ผู้งามงามเจ้าพามาหั้นเออ
โดย เอฟ ซี เพิ่นถึกใจแล้วแหละ
อืม
ติดตามบ่าวสุก
ก็สแวงเนาะ อายุยี่สิบสามปี อืม เพิ่นก็อยู่บ้านคอนทราย
โอ้ย
ตอนนี้เพิ่นก็ยังโสดอยู่เนาะ
อืม
ถ้าว่าผู้ใดสนใจอยากลมนำเพิ่นก็สามารถติดต่อมาหาเพิ่นได้ เพิ่นก็เล่นฟอเล่นเฟซอยู่ ข้อยก็สิฝากเฟซเพิ่นไว้ในนี้เนาะ
โดย
เออ แต่คลิปของเราก็สิจบแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ พบกันคลิปหน้าเนาะ แล้วก็บ่าวสุกสิพาไปหาผู้สาวทางใดอีกก็ติดตามพวกเราไว้เนาะแต่ว่าบ่อยากพลาดผู้สาวงามๆอีก
โดย โดย
อืม
โดย